หนุ่มหล่อมาดเท่ เจ็ท ATLAS ฉายาเจ็ทสงบดาเมจแรง
สร้างความน่าเชื่อถือให้กับองค์กรหรือธุรกิจของคุณด้วยบริการ Extra Post บนเว็บไซต์ พี อาร์ วาไรตี้ ดอท เน็ต ค่าบริการเพียง สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อโพสต์ ให้คุณเลือกหมวดข่าวได้ตรงใจ เพิ่มภาพข่าวได้มากขึ้น แก้ไขเนื้อหาข่าวได้ทันที เก็บไฟล์ข่าวได้ หนึ่ง ปี แชร์ลง เฟซบุ๊คเพจ PRvariety ที่มีผู้ติดตามมากกว่า เจ็ดหมื่น คนฟรี สนใจสมัครบริการ Extra Post แอด Line ไอ ดี แอท วี เอ เอ็น เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เจ หรือโทร ศูนย์ หก สาม สอง หก เก้า เก้า สี่ ห้า หก
ก่อนไปรับชมรับฟังกันนะคะ ขอกำลังใจคนละหนึ่งไลค์และคนละหนึ่ง Subscribe แล้วไปฟังกันได้เลยค่ะ หนุ่มหล่อมาดเท่ ดวงตามีเสน่ห์ มาพร้อมความมุ่งมั่นตั้งใจในการเป็นศิลปิน จัดหนักจัดเต็มทำให้แฟนๆ ได้ฟินเต็มอิ่มกับผลงานคุณภาพ การร้องการเต้นทำถึงทุกระเบียบนิ้ว และที่ได้รับฉายาเจ็ทสงบดาเมจแรง ก็เพราะว่าถึงแม้จะเงียบเงียบ cool cool แต่มีเสน่ห์ที่ออร่ามาก ดีกรีด้านการศึกษาก็ไม่ธรรมดาค่ะ จบปริญญาตรีและปริญญาโท จาก University of Bath เป็นศิลปินอีกหนึ่งคนที่เพียบพร้อมทั้งความสามารถ บุคลิกและทักษะ ความมุ่งมั่นตั้งใจของเขาทำให้แฟนๆ สัมผัสได้แบบเต็มหัวใจ ขึ้นเวทีการแสดงไหนก็ใส่ไม่ยั้งตลอด แถมดาเมจก็ไม่เคยลดลงเลย แอดมินเชื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังชมอยู่ในขณะนี้ ก็คงตกหลุมพรางของเขาด้วยเช่นกัน และถ้าเพื่อนๆชอบช่องของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตามไว้ให้ด้วย อยากให้เรานำเสนอเรื่องราวเรื่องใดที่น่าสนใจ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยค่ะ
เพราะการบริการคือหัวใจสำคัญของธุรกิจของคุณ เลือกหูฟังที่ใช่เพื่อใช้งาน Contact Center ต้อง วี ที Headset